สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองทองทีวีขอพาคุณผู้ชมมาดูคอนเทนต์ขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับนี่เป็นเอ่อคอนเทนต์ที่ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะเกิดการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนะครับก็จะพยายามทยอยเอาตรงส่วนนั้นนะฮะมาออกอากาศให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่อาจจะผ่านไปนานพอสมควรแล้วนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ที่ไม่อัปเดตสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้ในย่านกรุงเทพมหานครเนี่ยสนามฟุตบอลปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางสโมสร ของเราจะดูแลในเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะก็คงจะดูแลได้ในส่วนของเรื่องฟิตเนสซะเป็นส่วนใหญ่ก็แยกนักเตะออกมา training ในส่วนของฟิตเนสเล่น weight training อะไรแบบนี้นะฮะจนกว่าสถานการณ์ของกรุงเทพรวมไปถึงเมืองไทยของเราดีขึ้นกลับมาทำการฝึกซ้อมกันได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเรามีโอกาสได้นำคอนเทนต์การพูดคุยของฟร้องค์ ปรเมศย์ อาจวิไลนะครับที่พูดคุยกับพี่กอล์ฟ Adisak Kraisorn ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะฮะซึ่งฟร้องค์เองก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่กอล์ฟ Adisak Kraisorn มาเยอะพอสมควรเลยล่ะครับ
ก็มีอะไรแนะนำน้อง การยิงประตู ตอนนี้น้องฝึกทุกวันเลย
ดีแล้วครับดีแล้ว ซ้อมยิงบ่อยๆ จะได้เก่งๆ
ได้ยิงคมเหมือนพี่ก๊อฟ
เทคนิคของก๊อฟคืออะไร
เหมือนซ้อมแล้วก็แบบ พยายามตาไม่ไม่ค่อยหลุดโฟกัสอะไรมองประตูก่อนแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลือกมุมแล้วก็ <coughs> ตาไม่หลุดโฟกัสลูกบอลผมว่านะ มันเป็นวิธีมันแล้วแต่แล้วแต่คนด้วยมั้งผมว่า
อืม
แต่หมายถึงว่าในแบบวิธีของผมอะไรเงี้ย ตาแบบไม่หลุดโฟกัสอะไรเงี้ยเวลายิงบอลตาห้ามหลุดจากลูกบอล แล้วก็ตัวแบบถ้าเชิดมันก็จะออก แต่ถ้ามันกระชั้นชิดมันเร็วอะไรเงี้ยเราแบบไม่ไม่สามารถมองประตูทันเราก็เลือกมุมเอาแต่ว่าตาแบบต้องจ้องที่ลูกบอลนะ ถ้าตาหลุดจากลูกบอลบางทีเราอาจจะยิงแป๊กยิงอะไรหลังซ้อม ต้องยิงบ่อยๆ จะได้เคยชิน
อืม
ฝึกความเคยชินอะไรนะครับ ไม่ได้แบบมีพรสวรรค์มาแบบตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราต้องมาฝึกเอา
อ๋อ
ฟองเก่งอยู่แล้ว เรื่องเรื่องพวกนี้
อ๋อเล่นยิงบอลอะไรพี่
ยิงประตู
นี่กำลังกำลังฝึกอยู่
กำลังฝึกทุกอย่างต้องฝึกครับ
ฟร้องค์เองพูดนอกรอบกับแอดนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสไปดูไลฟ์สดของพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับที่พูดถึงการดูแลตัวเองของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีนะฮะพี่เจเคยบอกว่าสมัยก่อนที่ย้ายไปซัปโปโรเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการยืดการดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ในก่อนการ training นะครับแต่ว่าตอนนั้นไม่เจ็บเลยนะฮะแต่ปัจจุบันนี้พี่เจมีการบาดเจ็บรบกวนอย่างพี่ทิซังนะครับล่ามของพี่เจนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นน้องของแอดเองเนี่ยฮะบอกว่าทางซัปโปโรเองคำนวณแล้วเจชนาธิปจะเจ็บในเกมที่สามนะครับเล่นไปสามนัดแล้วก็จะมีการบาดเจ็บรบกวนทำให้ทุกวันนี้พี่เจเองก็จะต้องเดินทางมาทำการดูแล ร่างกายตัวเองก่อนเวลา training เนิ่นๆนะครับซึ่งปรเมศ อาจวิไลได้ฟังตรงนั้นนะฮะทำให้เจ้าตัวปรับตัวเองใหม่ละครับเดินทางมาสนามฝึกซ้อมให้เร็วขึ้นนะฮะเข้าจิมมีการยืดกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นและให้ทีมแพทย์ดูแลในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อนะฮะเพื่อที่จะได้พร้อมสำหรับการ training หนักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟิตเนสหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ มาก่อนเวลาเนิ่นๆนะฮะและหลังจากนั้นนะครับจบการ training แต่ละครั้งฟร้องเองถ้ามีเวลาก็จะหยิบลูกฟุตบอลต่างๆนะครับมาซ้อมยิงประตูนะครับซ้อมจังหวะการเข้าทำประตูต่างๆนะครับก็จะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะฮะจะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะๆนะครับพอหลังจากการฝึกซ้อมฟิตเนสเสร็จบางวันก็จะมี พีมพัชรพลอินทนีมาช่วย train ให้โค้ชพีมมาช่วย train ให้หรือบางครั้งก็จะมีอาพัฒนากรสวัสดิ์ละครมาช่วย train ให้ปรเมศ อาจวิไลในการฝึกเข้ายิงประตูนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นคอนเทนต์ดีๆนะฮะที่เมืองทองทีวีเห็นว่าน่าจะเป็นมุมมองเป็นมุมเล็กๆนะฮะที่แบบแอบถ่ายแอบเก็บเอาไว้ก็หาจังหวะที่จะลงอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์พอดีก็เอาคอนเทนต์แบบนี้แหละฮะมาลงให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับ
ถ้าในเกมอ่ะ มันก็มองไม่ค่อยทันนะ คนมันยืนบังเยอะ เหมือนไอ้ป๊อปอ่ะโดยป๊อป ก็ไม่ได้สวยแต่แม่ง รามเห็นยัง